โอเค My test ready desktop audio ready โอเค ทุกอย่างลงตัวเนาะ My test เสร็จ desktop desktop เสร็จ โอเค ขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Note วันที่ เก้า สิงหาคมของ Counter Strike Nexon Nexon เรียกว่า Nexon หรือ Nexbug ดี เออ ช่างมัน Nexon Studio นี่คือบทสรุปของการอัปเดตหลักบางส่วนของ patch วันนี้ เริ่มต้นเริ่มต้นที่หัวข้อแรกเลยก็จะมี Random Weapon Zombie Hero Event หรือกิจกรรมสุ่มอาวุธฮีโร่ซอมบี้ โอกาสที่สมบูรณ์ในการเล่น Random Random Weapon Zombie Hero หัวข้อที่ สอง Ad Balloon Popping Event หรือกิจกรรมเป่าลูกโป่งโฆษณา รับรางวัลตามจำนวนบอลลูนที่โฆษณาที่คุณเปิด ในระหว่างกิจกรรมจำนวนครั้งที่คุณโจมตีลูกโป่งนั้นแตก ไม่เกี่ยวข้อง คุณจะได้รับเครดิตสำหรับการโจมตีลูกโป่งอย่างน้อยหนึ่งครั้ง หัวข้อที่ สาม เลยก็คือ Heat Wave Target and Water Balloon Grenade Giveaway หรือแจกเป้าหมายคลื่นความร้อน และระเบิดมือลูกโป่งน้ำทำแต้มฆ่าซอมบี้ด้วยด้วย Water Balloon Grenade ในโหมด Zombie Hero Z Mutant และ Evolution หัวข้อที่ สี่ August Holiday Event กิจกรรมวันหยุดเดือนสิงหาคม ล็อกอินในช่วงกิจกรรมเพื่อรับรางวัลตามจำนวนวันที่คุณล็อกอินนั้นๆ หัวข้อที่ ห้า เลยก็คือ Transcendent Class Promotion หรือเลื่อนวิชาเลื่อนชั้นวิชา Transcendent สอง คลาสของอย่าง Immortal Elite และ Smart Mary มีให้บริการแล้วใน Class Decode และ Premium Class Decode เท่านั้น หัวข้อสุดท้าย Transcendent Weapon Promotion อาวุธอย่าง Death Eater หรือเรื่องเข้าอาวุธแห่งวิชาผู้เสพความตาย Death Eater จะลดลงจาก Premium และและ Transcendent Decode โอเค เข้าเรื่องเลย รายละเอียดดังนี้ อัปเดตข้อมูล Pass ส่วนส่วนเปิดข้อมูล ส่วนเปิดข้อมูลอาวุธ หรือ Pass Open Weapon Information ส่วนการขยายอาวุธ นั่นก็คือ Star Searcher เอส อาร์ หรือปืน จะจะมีอีกกระบอกหนึ่งคือกระบอกอาร์สด้วย แต่อันนี้จะเป็นกระบอกแบบ snipe มาหน่อยนึง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่ได้จับกระบอกนั้น แต่เคยลองเคยจับกระบอกนั้น ตอนนี้ ใส่ pass ได้แล้วเนาะ โอเค หัวข้อต่อมาเลย กิจกรรมสุ่มฮีโร่ซอมบี้หรือ Random Weapon Zombie Hero Event โอกาสที่สมบูรณ์แบบในการเล่น Random Weapon Zombie Hero แผนที่ที่ Request มาเลยหรือแผนที่แนะนำนั่นก็คือ Italy Assault Dust และ S by ทู อัปเดตอาวุธก็จะมีรายชื่อ list อันนี้เลยว่ามีอาวุธอะไรบ้างก็ research ดูได้เลย หัวข้อต่อมาเลยนะก็จะหัวข้อต่อมาเลยคือ กิจกรรมเป่าลูกโป่งโฆษณาหรือ Ad Balloon Popping Event รับรางวัลตามจำนวนบอลลูนโฆษณาที่คุณเปิดระหว่างกิจกรรมจำนวนครั้งที่คุณโจมตี ลูกโป่งแตกนั้นไม่เกี่ยวข้องคุณจะได้รับเครดิต สำหรับการโจมตีอย่างน้อยหนึ่งครั้ง รางวัลก็จะมีดังนี้เลย ลูกโป่งแตกห้าครั้งจะได้รางวัล เกรดสี่ Pass Reward Box หรือกล่องเกรดกล่อง pass เกรดสี่ สิบชิ้น และเหรียญ Season Pass ยี่สิบ เหรียญ สิบ ครั้งจะได้เหรียญปิดจุด สิบ ครั้งจะได้กล่อง pass เกรดห้า อีก ห้า กล่องและเหรียญ Season Pass สามสิบ เหรียญ สิบห้า ครั้งคุณจะได้อังกฤษ Decode สาม ชิ้นและ หมื่น แต้มหรือ หมื่น M ยี่สิบห้า ครั้งจะได้ Event Decode สาม ชิ้นและเหรียญ Season Pass ห้าสิบ เหรียญหรือประมาณหนึ่งเลเวล สามสิบห้า ครั้งจะได้ Class Decode หรือ หมื่น M หมื่น M อันสุดท้าย ห้าสิบ ครั้งได้ Transcendent Decode ห้า ห้า ชิ้น และเหรียญ Season Pass ร้อย เหรียญหรือประมาณสองเลเวล โอเค จุดที่สังเกตเลย แต่ละบัญชีสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้สูงสุด ห้า ครั้งต่อวัน แต่ละบัญชีสามารถรับรางวัลได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แผนที่ที่มีสิทธิ์นั่นก็คือ Dust ทู Milita Esati Mount Ho อิตาลี และ Assault การเข้าร่วมจะนับเฉพาะในห้องผู้เล่นที่มี สาม คนขึ้นไป รวมโหมดห้องทดลองหรือห้องแลบ ไม่นับ Studio Mode ผู้เล่นที่ส่งการโจมตีครั้งสุดท้ายไปยังบอลลูนโฆษณาที่แตกต่าง ออกจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี ต่อแต้ม ตัวถอดรหัสเหตุการณ์สามารถใช้ได้ถึงจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ได้รับ โอเค อันต่อมา กิจกรรมเหรียญโฆษณาบอลลูนหรือ Ad Balloon Media Middle Event โอ้ย แสบคอ มาเป็นนักฆ่าบอลลูนโฆษณาสุดหิน เปิดบอลลูนโฆษณา สามร้อย ลูกเพื่อรับเหรียญรางวัลอีกมากมาย เงื่อนไขดังนี้ รับกิจรับเหรียญกิจรุตหรือเหรียญนักฆ่า B บวก ตัวถอดรหัสหรือ Transcendent Decode สิบ ชิ้นสำหรับการสังหารบอลลูนโฆษณา สามร้อย ครั้ง ขึ้นอยู่กับการโจมตีครั้งสุดท้าย จุดที่เราสังเกตเลยนั่นก็คือ ผู้เล่นที่มีเหรียญ Honor Killer Killer B อยู่แล้วจะไม่สามารถรับได้อีก แต่จะได้แต่จะยังได้รับรางวัล Transcendent Decode อยู่ เฉพาะผู้เล่นที่ส่งการโจมตีสุดท้ายที่ทำให้ลูกโป่งแตกเท่านั้นที่จะเพิ่มจำนวนการฆ่าทั้งหมดของพวกเขาเพื่อจุดประสงค์ของความสำเร็จนี้ หัวข้อต่อมาเลยคือแจกเป้าหมายแจกเป้าหมายคลื่นความร้อนและระเบิดลูกโป่งน้ำหรือ Heat Wave Target and Water Balloon Grenade Giveaway ทำแต้มซอมบี้ด้วย Water Balloon Grenade ใน Zombie Hero Z Mutant และ Evolution เพื่อรับรางวัลระเบิดลูกโป่งน้ำลูกโป่งน้ำความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์บวก ความน่าจะเป็นที่จะกระเด็นหรือ knockback รางวัลก็จะมีอยู่ดังนี้เลยคือ หนึ่ง ครั้งได้ ห้าร้อย เอ็ม หรือ ห้าร้อย แต้ม แล้วก็ Rare Decode สาม ชิ้น สาม ครั้งจะได้ Zombie Damage Meter เจ็ด วัน และ Rare Decode ห้า ชิ้น และ Unfit Decode หนึ่ง ชิ้น ห้า ครั้งจะได้ Zombie Sicario Add-on Raid Box ห้า ชิ้น และ หนึ่งร้อย Weapon หนึ่งร้อย Weapon อัน อี เอส พี คูปอง ห้า ชิ้น หก ครั้งจะได้เกรดสี่ Pass Reward หรือ Pass เกรดสี่ แล้วก็จะได้อังกฤษ Decode สาม ชิ้น หรือ Decode สีแดง และอันและ เจ็ด ครั้งจะได้ Point Transcendent Decode สิบ ชิ้น Point และ Point Class Decode สิบ ชิ้น Event Decode สาม ชิ้น และเกรด Version Nameplate สามร้อย วัน ประมาณ สิบ เดือน ประมาณ สิบ เดือนนิดๆ จุดที่สังเกตเลยคือ แต่ละบัญชีสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้สูงสุด ห้า ครั้งต่อวัน แต่ละบัญชีสามารถรับรางวัลได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น การเข้าร่วมจะนับเฉพาะห้องที่มีผู้เล่นอย่างน้อย สาม คนช่วง สาม คนขึ้นไป รวมโหมดห้องทดลองและแต่จะไม่นับห้องสตูดิโอ ไม่รวม Auto Hunt Kill โดยไม่คำนึงถึงโหมด ตัวถอดรหัสเหตุการณ์สามารถใช้ได้จนถึงเที่ยงคืนของวันที่ได้รับ อันต่อมากิจกรรมวันหยุดเดือนสิงหาคมหรือ August Holiday Event ล็อกอินในช่วงกิจกรรมเพื่อรับรางวัลตามจำนวนวันที่คุณล็อกอิน รางวัลแรกเลยคือล็อกอิน สอง วันได้ Rare Decode ห้า ชิ้น สาม วัน Unfit Decode ห้า ชิ้น หก วัน Class Decode สาม ชิ้น หรือสีฟ้า อันผิดสีเมื่อกี้สีแดงเนาะ อันนี้ก็สีฟ้า เอ้ย Class Decode ไม่ใช่สีฟ้าดิผิดจุด สีเอ่อ Class Decode ก็สีเหลืองเป็นรูปคน อี เจ็ดวันได้ Event Decode ห้า ชิ้น หรือ Decode สีส้ม เก้า วันได้ Event Decode สิบ สี Event Decode สิบ ชิ้น สิบ วันได้ Transcendent Decode สาม สาม ชิ้น หรือ Transcendent Decode สีทอง สิบเอ็ด วันจะได้ Class Decode ห้า ชิ้น หรือ Class ตัวละคร และ สิบสอง วันได้ Transcendent Decode ห้า ชิ้น หรือ คลาสสีทอง จุดที่สังเกตเลยคือแต่ละบัญชี สามารถรับรางวัลได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น คุณจะได้รับรางวัลทุกครั้งเมื่อเข้าสู่ระบบเท่านั้น โอเค อัปเดตร้านค้าหรือ Shops Update เลื่อนเลื่อนชั้นวิชาหรือ Transcendent Class Promotion Transcendent Class Transcendent สอง คลาสอย่าง Immortal Elite และ Smile Mary มีให้บริการแล้วใน Class Decode และ Premium Class Decode คลาสแรกเลยนั่นก็คือ Immortal Elite เรื่องราวของ Immortal Elite ก็จะมีประมาณนี้ หลังจากประสบการณ์เฉียดตายระหว่างการโจมตีของซอมบี้ บาดแผลของเขาจะหายไปเป็นปกติ และเขากลับมาพร้อมกับพลังใหม่ที่เหลือเชื่อ เนื่องจากอัตราการฟื้นฟูตนเอง และความแข็งแกร่งทางร่างกายเหนือมนุษย์ของเขาทำให้มีทรัพยากรที่จะแข่งขันกับซอมบี้จึงเต็มใจต่อสู้กับพวก undead ในแนวหน้าเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น สมกับชื่อของเขาอมตะเขากลับมามีชีวิตทุกครั้งที่มีข่าวลือว่าเขาเสียชีวิต เป็นที่ทราบกันดีว่าเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรหรือกลุ่มใดๆ แต่เขาทำงานให้กับสมายมารีอาวุธคู่กายนั่นก็คือ Death Eater หรือผู้เสพความตาย เอฟเฟกต์คู่นั่นก็คือ Special Attack Ammo Recharge Rate Increase หรืออัตรา recharge กระสุนโจมตีพิเศษเพิ่มขึ้น Hyper Beam ก็คือเอ่อ Special อาวุธของคล้ายๆของ Death Eater ยิงลำแสงที่สร้างความเสียหายแก่ศัตรูข้างหน้าผลักซอมบี้ให้ถอยกลับในโหมดซอมบี้ ทักษะในทักษะระยะเวลาในพื้นที่สถานการณ์ซอมบี้ติดตัวหรือ Passive ฟื้นฟู เอช พี และพลังป้องกัน สถานการณ์ซอมบี้ Active เพิ่มผลการฟื้นฟูและการป้องกันที่เพิ่มขึ้นสูงสุด ตนเองและพรรคพวกที่อยู่ใกล้เคียง ทักษะบัฟการเชื่อมต่อ นั่นคือสถานการณ์ซอมบี้เล่นกับซามายบารี่มอบโอกาสที่จะไม่ได้รับความเสียหายเมื่อถูกโจมตี คุณสมบัติเสริมก็คือสถานการณ์ซอมบี้ Iron หรือเอ่อ Iron Iron Crest เอฟเฟกต์เสริมจะถูกใช้โดยค่าเริ่มต้นและการซ้อนกันจะเพิ่ม จะเพิ่มเฉพาะเอฟเฟกต์ความเสียหายที่ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ คลาสต่อมาสมายบารี่เรื่องราวดังนี้เมื่อมีการบุกรุกของซอมบี้นำอันตรายมาสู่ชีวิตประจำวันของผู้คนประชาชนทั่วไปบางส่วน ก็เริ่มปลุกความสามารถพิเศษของพวกเขาแมรี่เป็นหนึ่งในนั้นมีความสามารถในการควบคุมการลุกลามของซอมบี้ผ่านไซโคไคเนซิกขยายพลังของพันธมิตรและควบคุมจิตใจไม่มีใครเข้าใกล้เธอว่า เธอสามารถอ่านใจของผู้อื่นได้ แต่มีข่าวลือว่าเธอยึดติดกับ Immortal Elite ซึ่งเป็นผู้มีพลังจิตอีกคน อาวุธคู่กาย Death Eater เหมือนกัน เอฟเฟกต์คู่ Special Attack Max Ammo Increase เหมือนกัน Hyper Beam เหมือนกัน ทักษะระยะในเวลาพื้นที่ติดตัวหรือ Passive Zombie Cardio เมื่อคุณและพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียงเมื่อถูกโจมตี สิ่งนี้จะมอบโอกาสที่จะไม่ได้รับความเสียหาย และเพิ่มความเสียหายให้กับคุณและพันธมิตรในบริเวณใกล้เคียงแทน Active Zombie Cardio เพิ่มเอฟเฟกต์สูงสุดที่ให้โอกาสที่จะได้รับที่ปิดจุดที่จะไม่ได้รับความเสียหาย และเพิ่มความเสียหายให้กับคุณและพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียงแทนเมื่อคุณโดนโจมตี ทักษะการทักษะ buff การเชื่อมต่อสถานการณ์ซอมบี้เล่นดูเล่นด้วย Immortal Elite ทำให้มีโอกาสที่จะไม่ได้รับความเสียหายเมื่อถูกโจมตี คุณสมบัติเสริมสถานการณ์ซอมบี้ การเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว เอฟเฟกต์ส่วนเสริมจะถูกใช้โดยค่าเริ่มต้น และการใช้ส่วนเสริมที่เหมือนกันจะทับซ้อนกัน อันหัวข้อต่อมาแจกการรับประกันระดับ Transcendent ใหม่หรือ New Transcendent Class เอ่อ Galaxy Giveaway รับคลาส Transcendent สองคลาสระหว่างของ Immortal Elite และ Smile Mary ตามจำนวนตัวถอดรหัสคลาสของตัวคลาสและตัวถอดรหัสคลาสพรีเมียมที่ใช้ในช่วงกิจกรรม เงื่อนไขนั้นนี้เลยเมื่อถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน รับประกันจากการใช้ตัวถอดรหัส เมื่อถึง สามร้อย คะแนน จะได้จะจะรับประกันการใช้ตัวถอดรหัส เลือกหนึ่งอย่างจาก Immortal Elite บวก Hero Helmet ของ Elite หรือ Smile Mary บวก Mary Q ตามนั้น จุดที่สังเกตเลยคือ หนึ่ง คะแนน รับประกันทุกครั้งที่มีที่คุณใช้ หนึ่ง คลาส Decode สาม คะแนน รับประกันที่คุณใช้ หนึ่ง คลาส Premium Decode การเลือก Immortal Elite จะทำให้ Hero Helmet ของ Elite ถาวรโดยอัตโนมัติ การเลือก Smile Mary จะทำให้ Mary Q ถาวรโดยอัตโนมัติ รางวัลการแจกรับประกันสามารถรับเพียงครั้งเดียวต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้น โอเค หัวข้อต่อมา เลื่อนเลื่อนขั้นอาวุธแห่งวิชา ผู้เสพความตายหรือ Transcendent Weapon Promotion Death Eater Death Eater จะลดลดจะลดลงจาก Premium และ Transcendent Decode อัตรา drop ตามนี้ Transcendent Decode Transcendent Premium Decode สามเปอร์เซ็นต์และ Transcendent Decode ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์อาวุธ Death Eater คำอธิบายของปืนคือ ปืนลูกซองที่พัฒนาด้วยเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาว ที่สามารถโจมตีเป้าหมายใกล้เคียงพร้อมกันด้วยการโจมตีฐานการโจมตีพิเศษ Hyper Beat สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าของผู้ถือ โอเค อันต่อมาสุดท้าย รับประกันการแจกผู้เสพความตายหรือ Death Eater ขึ้นอยู่กับจำนวนของ Transcendent Decode ระดับพรีเมียมแบบปกติที่คุณใช้คุณอาจจะรับประกันได้ว่าจะได้รับ Death Eater อย่างถาวรเกณฑ์การรับรางวัล สามร้อย คะแนน จุดที่เราสังเกตเลยคือ หก คะแนนทุก หก คะแนนรับประกันทุกครั้งที่คุณใช้ หนึ่ง Transcendent Premium และ หนึ่ง คะแนนรับประกันทุกครั้งที่คุณใช้ Class Decode แบบธรรมดา และนี่คือ patch note เป่าของประมาณนี้ซึ่งเป็น patch note ที่สั้นหน่อยหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงขั้นสั้นเกินไปก็จะอาจอัปเดตพวกกิจกรรมนิดๆ กิจกรรมอย่าง Random Weapon Zombie แล้วก็ Ad Balloon Pop Popping Event นะ ก็จะมี สอง อีเวนต์นี้ ส่วน อีเวนต์อันเก่าของสองของสอง patch ที่ผ่านมาตอนนี้ก็ได้ทำการ remove เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ก็ patch note ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะ ก็ตามนี้แหละ การมีการแปลเพี้ยนแปลเพี้ยน แปลเพี้ยนจริงๆกันจะคือแปลแปลผ่าน Google Translate แล้วก็เอามาเอามาแยกอีกทีว่ามีอักษรตัวไหนเพี้ยนบ้าง แล้วก็ต้องมานั่งไล่เช็คอีกรอบเพื่อความสมบูรณ์นะ โอเค ตามนั้นเลยนะ โอเค เข้าสู่ในเกมหลักเลย ขออนุญาตปิดในในส่วนของ ดี ซี แป๊บอ่ะ อย่างแรกเลยคืออาวุธอย่างนั่นคือ Star Chaser เอส อาร์ ปกติมันนี่คือหน้าตาของอาวุธอ่าอาวุธ Star Chaser เอส อาร์ ก็จะเป็นอาวุธ จะเรียกว่ากึ่ง auto snipe ก็พอใกล้เคียง เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ก่อน จริงๆกระบอกนี้มันเป็นกระบอกที่เรียกว่าเก่าประมาณนึงแล้วแหละ โอเค ประมาณนั้น เข้าสู่หน้าล็อบบี้เลย โอเค หน้า craft เดี๋ยวขอไปส่องในพวก Epic Epic Plus นี่ฮะ ตอนนี้สามารถใส่ได้แล้วว่าคุณจะใส่ Boss Damage หรือ No Heal อันนี้แล้วแต่เลยนะว่าจะใส่เป็นอะไรก็แล้วแต่ทำถนัดเลย ส่วนอัปเดตร้านค้าก็จะเหมือนเดิม ค่อนข้างจะเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เพิ่มเติมคือมี Transcendent Weapon นะ แล้วก็เอ่อคลาสเอามาเอามาขายใหม่อีกที จริงๆ มันไม่ใช่คลาสใหม่ แต่ว่าเป็นคลาสเก่าที่เอามาขายใหม่อีกที เนาะโอเค มาส่อง decode ด้วยกัน ส่วน decode ก็ Event Decode ก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย โอเค Class Decode กับ Premium Decode ก็จะมีเพิ่มมา สอง คลาสนั่นก็คือ Smile Mary และ Immortal Epic เข้ามานะ ส่วน อันพี Premium ก็จะเหมือนเดิม แล้วก็ Transcendent Premium Decode จะเพิ่มมาหนึ่งอันก็คือ Death Eater นะ โอเค เดี๋ยวมาส่องสเปค Death Eater ด้วยกันเพราะว่าเป็น เพราะเนื่องจากมีบางคนก็อาจจะ เคยใช้แหละ แต่สเปคอาจจะไม่ได้อ่านรายละเอียดที โอเค มาดูสเปคของ Death Eater เลย โอเค โหมดธรรมดา S Zombie เอส เอส และ Sicario เอส เอส เลเวลของ Zombie C ที่ใช้ได้คือ สามสิบห้า เอ่อ จริงๆ อันเนี้ยมันไม่ได้ มัน อันเนี้ยอ่านผิดเหมือนกัน มันเรียกว่าการ cooldown การใช้ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค damage สี่สิบเจ็ด Zombie damage ห้าร้อยเจ็ด และ Sicario damage หนึ่งพันสองร้อยเก้า damage ความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ recoil ห้าสิบแปด อาร์ เอ็กซ์ แปดสิบเอ็ด น้ำหนัก แปดสิบเอ็ด Zombie Knockback สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ Zombie Stun เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน special ก็จะมีตามนี้เลยนะ ก็ละเอียดก็จะประมาณนี้เลยนะ โอเค อาวุธที่เอามาใส่ part สักพักหนึ่งแล้วนั่นก็คือ อาวุธอย่าง Star Chaser โอเค เดี๋ยวจะมาส่องสเปคของ Star Chaser อีกที นะ Normal สอง S Zombie S Sicario S Level Zombie ที่ใช้ที่ใช้ได้คือ ยี่สิบเอ็ด ไม่มีการ cooldown damage สี่สิบห้า Zombie damage เก้าร้อยห้าสิบ และ Sicario damage สองพันสองร้อยแปดสิบแปด ความแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ recoil สิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอฟ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Zombie Knockback สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และ Zombie Stun หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น แต่จริงๆเป็นกระบอกที่เก่าแหละ แต่เพิ่มเติมคือ มันสามารถ ใส่ parts ได้แล้วนะ ก็ใส่ได้ตามใจเลย จะใส่แบบไหนก็ แล้วแต่ตามถนัดเลย นะครับ โอเค ส่วน patch note ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ ก็จะไม่มีอะไรมากของ patch note นั้นๆนะ วันนี้ก็ แยกย้ายก่อนละกัน เจอกัน มั้ง โอเค ปิดบทแบบบริบูรณ์ เอนเกจจ้ะ